สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าวพบกับผมบ่าวหนุ่มคนโก้สุริโยบ้านป่ามีแต่โก้ไปหนาเงินสีใส่กระบอมีพี่น้องครับเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่22 ธันวาคม 2567 ครับพี่น้องปล่อยวาวจุฬาหน่อยขนาด 130 เซนไว้นะครับพี่น้องสิได้มาเก็บวาวลงนะครับ ผมตัวนี้ส่งมอบไปทางอำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับส่งมอบให้น้องไส้นะครับ เป็นงานการร้านพี่น้องนะครับ ผมเอาเขาสาวลงมาเบิ้งพี่น้องนะครับ ผมปล่อยไว้กับประมาณ 200 เมตรนะครับ ล่มตอนนี้เต็ม10ให้6นะครับ แต่ตอนปล่อยขึ้นกะ เปียะๆเลยนะครับ เต็มๆเลยครับครับพี่น้องตอนนี้เหลือประมาณ 70 เมตรนะครับ เชือกที่ใส่กาเป็นเชือกสายพันธุ์นะครับ 1.2 มิลนะครับ จุ๊บ เรียบร้อยพี่น้อง ลงดี ลงดีครับพี่น้อง หัวเสียบปั๊บเลยนะครับ ครับผม ตัวนี้ก็เป็นจุฬาก้านลานครับผม 1 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับ ส่งมอบน้องชายทางอำเภอยางสีสุราชนะครับ ฝากติดตามผลงานนำเด้อครับพี่น้องนะครับผม ฝากกดติดตามช่องนะครับผม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแฮงเอิกแฮงใจในเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มคนโก้ เอาว่าวลงจอดเป็นที่เรียบร้อยครับผม จังใดกะขอตัวลาพี่น้องไปซะก่อนนะครับผม สวัสดีครับ